อ่ะ สิมาร้องเพลงให้ฟัง อยู่เมืองไทย มันมุกดาหารเฮาพี่น้องเฮา พ่อย่าแม่ย่าก็มา บ่ได้มาเหิงหลายเติบแล้ว คูณขวัญเฮาก็ได้ โรบินสันพี่น้องครับ โรบินสัน เอี้ยง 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 สิประมาณนี้นะครับ นี่ สิประมาณนี้ครับผม โรบินสัน เบนสัน เอ้า อันใดถูกพี่น้องครับ วันนี้วันที่ 28 รวยรวยพุ่นว่า <laughs> โอ้ เก่งอะไร ขึ้นบันไดเลื่อนเลยพ่อย่าแม่ย่าพุ่น เอ้า ยัดไป <laughs> เงียบเงียบเงาเงา ซีนีมา ดูหนังฟังเพลง นวด
เราไปนั่งหาเจ้าอะ กินได้ไหม ได้ไหม กินได้ไหม เบิดแล้วได้ เอ้า ข่อยพันได้กดได้เฮ้ย แม่นบ่ คือว่าข่อยกดแล้ว
รู้สึกจะได้มาซอปหลายกระดอกกระแดะ
รู้สึกเอาเมือขาย ได้กำไร
ฮะ มาขายเอากำไร เก็งกำไร เออ โต หมดไปจักหมื่นอันนี้เนาะพี่น้อง จักล้านจักหมื่นอันนี้พุ้น สองกะต่าอาลีรอ
ข่าวกล้อง มาช็อป พ่อย่า แม่ย่ามาช็อป
ฮะ ฮะ
เอากำไร อาจจะถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเจ้าก็กดถ่ายนี่เด้
โอเค โอเค
ถ่ายจุ่มนี่มันจะถ่ายรูปตั้ง แล้วเจ้าก็ถ่ายเป็นรูปไปเลยดิตัวนี้ มันเป็นวิดีโอที่ว่าถ่ายเป็นรูปก็ได้ตัวนี้นะ เวลาถ่าย เอาตามที่กด
หนึ่ง สอง สาม เป็นอะไรคืออารมณ์ดีแท้ หึ เสียเงินหลายแล้วอารมณ์ดีปะ ช็อปเต็มรถ พ่อเฒ่าก็มานำเด้อมื้อนี้
ใส่เสื้ออิงสิหัด
หัดนมเมียบ่เฮ้ย ตัวอาจารย์เฮ็ด อาจารย์เฮ็ด เฮ็ด
ความดี
อาจารย์เฮ็ดแล้วมื้อนี้ แม่ย่าไปเลย ไม่ไหว